ฟอร์ดยกสูงราคาไม่ถึงสัก อีหยังของมึงเนี่ยโอ้เจ๋ง
เอ้าเสียไปนั่งทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
กูจะรีวิวรถอยู่
ก็มันเปียกดิเช็ดหน่อยรีวิวมันจะต้องเช็ดกระโปรงเสียให้เขาดูเห็นน้ำติดอย่างนี้เขาก็ไม่เห็นรอยดิ
โอ้ เอาว่าแล้วคิดฮอดบักอัน โอ้มีเอาออก
ตั้งสติตั้งสติเสียตั้งสติ
299 XLT ตัวไฮ
ครับผม ครับผม
ไรเดอร์ยกสูงเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดเพิ่งเข้ามาเลย
ดาว7 บาทผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับคันนี้
สายจอยัง ระยงระยางอยู่เลย cab เปิดได้ open cab นี่รถเพิ่งเข้ามานะตัวท็อปนะ
ครับผม
XLT นะดูสีสันยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ทำอะไรเลยนี่เพิ่งเข้ามา
ยังไม่ได้เก็บงานครับเพิ่งลงเลย
มีหลายคันมี XL ธรรมดา XLT ก็มีตัวไอ้อีกคันนึงนี่เห็นไหมตัวนี้เป็น XL นี่ ใช่ XL เป็นตัวโลนี่ ชุดแต่งชุดอะไรอ่ะแล้วก็ดูนี่โครเมียมเห็นไหมอันนั้นเป็นสีดำเป็น
ครับผม
เป็นพลาสติกดำ
ครับ
อันนี้ขาดไม่ได้เบาะขาดนะไอ้หนังหุ้มเบาะเฉยๆเดี๋ยวออกแกะออกได้นี่เพิ่งเข้ามามีฟังก์ชันพวงมาลัยยังไงต่างกันไหม เครื่องส่งเครื่องเสียงต่างกัน
ครับ
นะ
หน้าห้องเครื่อง นี่ครับผม
2.2 6 speed นี่สวยไหม
สวยครับเสือ
เดิมไหมเดิมไหม
เดิมนะครับ
โอ้โหเดิมอ่ะนี่ยังเปื้อนอยู่นะยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวทำความสะอาดให้
เดิมครับผม ยังไม่ทำความสะอาดครับผม
เพิ่งเข้ามารีวิวเลย
ใช่ครับเสีย299
299ดาว7 บาทผ่อน 5,000 ต้นๆเอ้ย 5,000 ปลายๆ
ไปครับผมเสีย
ประมาณ 5,800 5,700 5,800นะใครสนใจฟอร์ดอย่างงี้ได้ตัวท็อปอย่างงี้ผ่อน
ครับผม
5,000 กว่าบาทยกสูง ถ้าเป็นรีโวหรือเป็นอีซูไม่มีทางได้ราคานี้แพง
ไม่มีราคานี้ครับผมใช่ครับผม
นะถ้าเป็นฟอร์ดก็จะได้ราคาที่ถูกหน่อยย่อมเยาวหน่อยสนใจถ้าเข้ามาได้ที่
ครับ มังกรแฟนเพจมังกรชาแนลแล้วก็มังกรทุกๆสาขาครับผม
โอ้พูดเหมือนในอันเลย
<laughs>